ติปันเตยังเกตาติปันเตยังวิมังสาติปันเตยังตัสสมิงสมัยเยปัสโสโหติอวิเทโปโหติอิเมธัมมากุศลา ตเมธัมมากุศลายสมิงสมัยเยโลกุตรังชานังภาเวตินิยานิกังอปัจจยคามิงทิฏฐิคตานังปหานายปฐมายภูมิยาปัจจิยาวิภักขวิจารานังอุปสมาทุติยังจานังตติยังจานังจตุทังจานังปฐมังจานังปัญจมังจานังอุปสัมปัชชวิหารติทุกขา ปฏิปทังทันธาปิยังฉันทาติปัจจยังวิริยาติปัจจยังจิตตาติปัจจยังวิมังสาติปัจจยังโยคะ ปฏิปทังเกปาปิยังฉันทาติปัจจยังวิริยาติปัจจยังจิตตาติปัจจยังวิมังสาติปัจจยังสุขา ปฏิปทังทันธาปิยังฉันทาติปัจจยังวิริยาติปัจจยังจิตตาติปัจจยังวิมังสา ติปัจจยังสุขา ปฏิปทังเกปาปิยังฉันทาติปัจจยังวิริยาติปัจจยังจิตตาติปัจจยังวิมังสาติปัจจยังตัสสมิงสมัยเยปัสโสโหติอวิเทโป โหติอิเม ธัมมา กุศลา อนิจจังวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน โตปาจิตวานิโรจันติเตสั โวปัสสโมสุโข อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปาจิตวานิโรจันติเตสังโฆปัสสโมสุโข อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปาจิตวานิโรจันติเตสังโฆปัสสโมสุโข
ครับสวดอภิธรรมนะครับ สรีระสังขารหลวงปู่ผลพระครูประกาศวรธรรมนะครับ ซึ่งวันนี้ถือเป็นครบรอบ สามสิบ วันที่ท่านละสังขารนะครับ ท่านละสังขารวันที่ ห้า พฤศจิกายนนะครับ วันนี้วันที่ หก ธันวาคมถือว่าครบรอบ สามสิบ วันพอดีนะครับ ที่ท่านละสังขารนะครับ ทุกวันอาทิตย์นะครับ เวลา สิบแปดนาฬิกาก็จะมีการสวดพระอภิธรรม เทศสังขารหลวงปู่พระครูประกาศวรธรรมหลวงปู่ผลที่วัดใหม่อัมพร ตำบลสูงเนินอำเภอสูงเนินจังหวัดราชสีมานะครับ
ต่อครับถวาย ปัจจัยไทยธรรม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุทินังวัตเมธานังอาสวะขยวหังโหตุทุติยัมปิสุทินังวัตเมธานังอาสวะขยวหังโหตุตติยัมปิสุทินังวัตเมธานังอาสวะขยวหังนิพพานังปัจจโยโหตุ
ครับเรียนเชิญพระเจ้าภาพถวายจตุปัจจัยไทยธรรมนะครับพร้อมดอกไม้นะครับแด่พระคุณเจ้าพระสงฆ์ทุกรูปนะครับ เชิญนะครับ
นี่
ครับพร้อมๆกันนะครับพร้อมๆกันนะครับแล้วก็ ยกถวายพร้อมๆกันนะครับเตรียมรอถ่ายภาพ
ครับวันนี้ก็
ครับท่านก็จะได้กรวดน้ำนะครับแล้วก็รับศีลรับพรจากพระคุณเจ้าลำดับต่อไปครับ
เตรียมกรวดน้ำรับพรครับ
พร้อมนะ ยะเถ วาริวหา